สวัสดีครับ สวัสดี แฟนคลับ น้องแอนนะครับ แฟนคลับ อรดีแบนด์นะครับผม โอ้ย ผู้ ตาไหม ฟิลเตอร์ยังไงสิ ดี น้องๆแดนเซอร์กำลังแต่งตัวนะครับเมื่อกี้ พระเอก บูธจักรพันธ์ลำเพลินนะครับก็เพิ่งเล่นเสร็จไป นี้เป็นถึงคิว ของพวกเราอรดีแบนด์แล้วนะครับผม สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับคือรอแถมมือนี่มันวะ วันนี้ ครูมารอแท้ขอบคุณครับ ไอ เพจผมเป็นไรไม่รู้ครับมันส่งดาวไม่ได้ครับผมทำยังไงก็ไม่ ได้เลย สวัสดีนะครับ มันส่งดาวไม่ได้ ยังบุ ห่างแล้ว ผู้เจ้า บ่เมื่อยบ่ทั้งสอนทั้งร้องเพลง บ่เมื่อยครับผม เจ้าคือไห้คู่มันไห้ครับผมเป็นภูมิแพ้ครับ เป็นโรคที่ อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เมื่อกี้พระเอกบูธ นั่นบ่พระเอกบูธ จักรพันธ์ลำเพลินนะครับ หนาวครับมื้อนี้หนาวพี่น้อง หนาวๆเย็นๆนิดนึง ก็หนาวอยู่ครับแต่ก็บ่ปานใดครับ คิดฮอดเด้อครับผมคิดฮอดครับ คิดฮอดคิดถึงนี่เอาครับ ฝากบอกลูกจุนด้วยว่าแม่พลทองคิดฮอดครับผมจะบอกให้ นะครับน้องจุนกำลังแต่งตัวนะครับ คนเยอะครับ ต้องย้ายมา เดี๋ยวผม
อรดีครับ